เต็มสูบค่ะ ใส่บูทด้วยนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ไปด้วยกัน โอ้ย ค่ะ ดูวิวนะ
While probationer, so I was a tutor.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำบันทึกเที่ยว Nam Journey แบ่งปันเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยว วิดีโอนี้เป็นตอนที่สองของการเที่ยว Scafell Pike ยอดเขาสูงสุดในอังกฤษ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Lake District วิดีโอนี้เป็นตอนที่สองของการเดินขึ้นเขา แวะนั่งพักริมน้ำตก น้ำใสแจ๋ว ไหลลงมาจากภูเขา และไหลต่อไปลงทะเลสาบ Wastwater มาเที่ยวด้วยกันนะคะ
มีลำธารตรงหุบอะค่ะ นู่นเลย ลงมาดูลำธารนู่นค่ะ ข้างล่างเป็นลำธารนะคะ โน่นมีคนเดินด้วย แต่ว่าตอนนี้คงยังไม่ลงไป เดี๋ยวจะเดิน ไปโน่นก่อนค่ะ ไปโน่นทางโน้นนะคะ นู่นเนี่ย นู่นเนี่ยค่ะ โอ้ perfect ค่ะ เดินกันต่อนะคะ ฝนลงมานิดหน่อยอีกแล้ว แต่ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ กับสภาพอากาศใน ยู เค นะคะ เป็นได้ทุกฤดูกาลในหนึ่งวัน เราก็วางแผนยังไงก็ต้องไปตามแผนอย่างนั้นนะคะ ข้างล่างเป็นลำธารแล้วก็มีทางเดินด้วยค่ะ มีคนเดิน คาดว่าน่าจะมาชนกับทางเดินเส้นนี้นะคะ ที่จะขึ้นไปบนยอดอะค่ะ ไปต่อนะคะ ไปด้วยกัน Be careful, honey. ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้โอ้เป็นลำธาร โอ้น้ำใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาแวะตอนขากลับ เดี๋ยวแวะไปนั่งตรงริมลำธารกันสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ เย้ เดินลงไปน้ำตกด้วยกันค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไปหาที่นั่งกันค่ะ นั่งริมน้ำตกกันนะ เจอแล้ว โอ้ว้าว look
Out of the rain still, cat.
ค่ะ
Out of the rain.
Oh yes, perfect, honey. Very very beautiful ค่ะ ต้องค่ะ ต้องคลานเข้ามาหน่อยนะคะ All right, honey? Yeah.
You want to sit on that?
It's okay. It's okay. I think okay. เดี๋ยวดูกันค่ะ เดี๋ยวถ่ายน้ำตกให้ดูนะคะ หูน้ำใสมาก ไหลมารวมกันตรงหุบนี้พอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ไหลต่อนะคะ ไปทางโน้นเลยค่ะ แล้วก็ไปลงทะเลสาบนะคะ แต่น้ำใสมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมคะ ใสมากเป็นก้อนหินเลยค่ะ สดชื่น หลบฝนด้วยค่ะหลบฝนลงเม็ดอีกแล้ว แต่จริงๆแล้ววันนี้นะ พยากรณ์อากาศบอกว่า แดดออกค่ะ แต่เช้ามานี่โอ้เมฆแล้วก็ฝนลงเม็ดเล็กๆค่ะเม็ดไม่หนา มามาหยุดหยุดนะคะ เดี๋ยวกินเที่ยงกันก่อนค่ะแต่ กินเที่ยง lunch เมื่อวานแวะไปที่ โลตัสค่ะ โลตัสช่วงประมาณสองทุ่มเงี้ยค่ะ จะมีของที่ลดราคาเหมือนจะหมดอายุวันนั้นเงี้ยค่ะ แต่จะลดราคาเยอะมากเลยค่ะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังกินได้นะคะ เสาร์อาทิตย์เราก็ยังกินได้ ก็แวะไปซื้อมา ก็กินได้ทั้ง เสาร์อาทิตย์อะค่ะ เข้าป่ากิน ของ ที่ซื้อมา เดี๋ยวเราเอามือไปจุ่ม น้ำตก กันค่ะ อากาศก็เย็นมากนะคะ ก็เย็นนะ ถึงไม่เย็นมากแต่มันก็เย็น เดี๋ยวดูว่าน้ำตก นี่ค่ะ เย็นเย็น เลย เย็นเหมือนน้ำในตู้เย็นนะคะ น้ำในตู้เย็น นะคะ อังเกียวค่ะ ไปทางโน้นเลยค่ะ Up to stop.
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม ฝากกดติดตามบวกกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และช่วยแชร์ วิดีโอนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง